ผักผ้านานี่ สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองสมุทรสาคร จะพาทุกคนไปชมตัวอย่างกิจกรรมของพวกเรากันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ในส่วนของเรื่องผัก พวกเรามีการส่งเสริมให้ประชาชนปลูกผักสวนครัวไว้ทานกันเองในครัวเรือน โดยรณรงค์ผ่านการแจกเมล็ดพันธุ์ผักให้แก่ผู้นำในพื้นที่ เพื่อที่จะได้นำไปปลูกและมอบให้กับประชาชนในพื้นที่ ปลูกตามเพื่อทานกันเองในครัวเรือนได้ และก็ยังมีการสอนวิธีการเพาะถั่วงอกง่ายๆ ด้วยตนเองที่บ้านกับวัสดุเหลือใช้ ให้แก่ผู้นำในพื้นที่ เป็นการสร้างองค์ความรู้ สามารถนำไปเผยแพร่ต่อได้ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมสำหรับการส่งเสริมการปลูกผักอีกมากมาย ที่พวกเราได้ทำกันมาตลอด ผ้าไทยใส่สนุกยังคงเป็นคอนเซปต์ในการรณรงค์การใส่ผ้าไทย ซึ่งเราก็ได้รณรงค์ในหลายๆช่องทาง ทั้งผ่านการแต่งกายของพวกเรา ผ่านกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ เรารณรงค์ให้หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ในอำเภอเมืองสมุทรสาคร แต่งกายด้วยผ้าไทย เพราะพวกเราเชื่อว่า ผ้าไทยใครใส่ก็สวย อีกหนึ่งกิจกรรมที่พวกเราได้สนับสนุนให้เกิดขึ้นในพื้นที่ ก็คือการใช้พื้นที่ในชุมชน สร้างเป็นพื้นที่การเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกผักสวนครัว และเป็นศูนย์กลางในการทำกิจกรรมร่วมกันของคนในชุมชน มาร่วมกันปลูก ร่วมกันดูแล ร่วมกันเก็บเกี่ยวผลผลิต ซึ่งนอกจากจะช่วยสร้างความมั่นคงทางอาหารให้เกิดขึ้นแล้ว ยังช่วยสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นอีกด้วย ในเรื่องของการบริหารจัดการหนี้ เราก็ได้มีการติดตามสมาชิกสตรีที่ขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนไปเป็นทุนประกอบอาชีพ มีการประชุมคณะทำงานระดับตำบล เพื่อวางแผนและแนวทางในการติดตามและช่วยแก้ไขปัญหาให้กับกลุ่มสตรีในพื้นที่ รวมถึงยังมีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆให้กับสตรีในพื้นที่ต่างๆ ได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างทั่วถึงอีกด้วย และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมของเราเท่านั้นนะคะ ยังไงในครั้งหน้าเราจะรวบรวมเอากิจกรรมต่างๆมาให้ชมกันอีก ฝากติดตามด้วยแล้วกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ